ฮัลโหลครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับผมบอย SIAMw6 นะครับอ่าตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วทั้งหมด สิบห้า วันนะครับอ่า buff เด็กใหม่อยู่ได้ สิบห้า วัน ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วนะครับอ่าซึ่งตอนนี้เราก็มาตีพิภพกันอยู่นะครับ ตัวพิภพมันคือชื่อ monster นะครับ ปีศาจพิภพอ่า อยู่ใน map ป่าแดนใต้ตรงประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ buff ปาร์ตี้ตอนนี้ผมกำลังพาเพื่อนขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยสิบอยู่นะครับนี่ตัวนี้อ่า ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาขึ้นหนึ่งร้อยสิบแล้วก็เดี๋ยวไปตีอ่าเก้าอักษรรัวๆนะครับ ซึ่งตอนตอนนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ไปตีเก้าอักษรมาจนเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้านะครับเนี่ยก็ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็ได้ยันยันพวกนี้มานะครับเออ แล้วก็ ตอนที่อยู่ในเก้าอักษรเนี่ยเวลาที่เราตี monster ตายหนึ่งตัวแบบตีตีสองคนน่ะเออเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณล้านแปดล้านเก้าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบอยู่เต็มตี้เลย เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละประมาณล้านสองแต่ monster ตายเร็วขึ้นหลายเท่ามากนะครับ ฉะนั้น buff ปาร์ตี้ดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับนี่เห็นกล่องสามใบนี้ไหม เมื่อวันพุธ เอ้ยไม่ไม่ใช่วันพุธ วันพฤหัสที่สิบ สิบอะไรสิบเจ็ดอ่า วันพฤหัสที่สิบเจ็ดนะครับ ทาง จี เอ็ม นะครับเขาโพสต์แจกโค้ดตอนเที่ยงนะครับ ซึ่งผมดูแล้วแหละว่าเฮ้ย มาแจกอะไรเวลานี้วะ ถ้าถ้าเกิดว่าเป็น ถ้าเกิดเราเราเขาเรียกอะไรอะเราเราเล่นเกม yulgang อยู่แล้วเราจะรู้ใช่ไหมว่าโค้ดแจกกล่องแบบเนี้ยมันมีมูลค่าค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ย แจกตอนเที่ยงแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่รับเดี๋ยวนั้นเนี่ย เราก็จะพลาดไปนะครับ เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะ ผมก็เลยใช้วิธีการอ่า AnyDesk นะครับอ่าตัวตัวเกมเวลาบอทนะครับ ผมจะไม่ได้บอทใน ในที่ทำงานหรือ ในสถานที่ เขาเรียกอะไรอะ ผมบอทไว้ที่บ้านอ่ะเออ ผมบอทไว้ที่บ้านแล้วผมก็เวลาผมจะ control อ่าเกมนะครับ ผมจะใช้ AnyDesk ในการ control นะครับ เช่นอ่ะเดี๋ยวผม ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะโอเค มาถึงก็เข้าโปรแกรม AnyDesk นะครับ แล้วก็เข้าไปที่คอมที่ใช้ในการบอทเกม อ่า มาละ ทีนี้นะครับ เราก็เอาเมาส์ลากลากเมาส์ไปชี้ มันมันจะกระตุกเพราะว่าผมอัดจอไปด้วยอ่ะ ลากลากเมาส์ไปไปชี้ที่ยันกับเมืองฮอนบันครับ จิ้มค้าง อ่าอันนี้มันทะเลเหนือเอาไปฮอนบันฮอนบัน จิ้มค้างครับ อ่า เสร็จแล้ว อ่า หมุน ถ้าจะหมุนกล้องครับ จิ้มค้างแล้วก็หมุน อ่า หมุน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  มันจะแบบทุลักทุเลหน่อยนะครับ แต่คือผมทำงานอยู่ไงครับ จี เอ็ม เขาแจกโค้ดมาตอนเที่ยง ผมทำยังไง ผมทำอย่างนี้เลย อ่ะ จิ้มค้างแล้วก็หมุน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  <coughs> มันจะช้าหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมขอขอหยุดการอัดจอแล้วเดี๋ยวผมจะ control AnyDesk ผ่านมือถือแล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังให้ดูแล้วกันนะครับ มันกระตุกมาก อ่ะโอเค ตอนนี้ผมกำลังจิ้ม จิ้มที่หน้าจอเกมแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเดินไปหาชอนอูนะครับ อ่ะ อ่ะตอนนี้ผมกำลังหมุนมุมกล้อง แล้วก็ เดินไปหาชอนอูอ่ะ เสร็จแล้วก็จิ้มให้ให้โดนตัวชอนอูนะครับอ่า แล้วก็เลือกไปที่ลงทะเบียน serial อ่าทีเนี้ยเราก็พิมพ์เดี๋ยวผมเปิดอัดจอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค มันมาอย่างนี้ใช่ไหมเราเราก็พิมพ์อ่ากดที่เมาส์นี่ครับพิมพ์ อ่าพิมพ์โค้ดที่เขาแจกมาครับอย่างอย่างตอนนี้ทางตอนที่ผมอัดคลิปคือวันศุกร์ที่สิบแปดนะครับทางเพจ yulgang เขาแจกโค้ดไอ้นี่มาโค้ดอ่า ลายเขียวอ่าผมก็พิมพ์เข้าไปครับค่อยๆพิมพ์ intro y u l g a n g สิบแปดแล้วก็ enter อ่าเรียบร้อยครับโค้ดมาไหม มาแล้วนี่เห็นไหม เนี่ย เขาเขาแจกช่วงเที่ยงพอดีนะครับตอนที่เซิร์ฟเปิดผมก็ login เกมแล้วก็กด warp เข้าเมืองแล้วก็เดินไปหาจอห์นอูแล้วก็คีย์โค้ดเข้าไป ก็ได้ของมาแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผม stop คลิปมือถือก่อน อ่ะโอเคมาต่อกันในฝั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับก็หลังหลังจากที่เราได้โค้ดมาแล้วผมก็มารออัดคลิปในวันศุกร์นะเพื่อที่จะมาสาธิตวิธีการใส่โค้ดให้ดูผ่านมือถือนะครับอ่า ทีนี้ต่อมา อ่าทำอะไรต่อก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไป ไปดู quest กระต่ายก่อนละกันนะครับอ่า quest ที่ทำยังไงให้มันได้ไอ้กล่องนี้นะครับซึ่งผมไม่ได้ทำนะครับเนื่องจากผมต้องการเร่งเลเวลให้มันเร็วที่สุดนะครับตอนนี้มันเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้าเออก็ถือว่าพอใจในระดับระดับหนึ่งนะ เล่นสิบห้าวันเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้าอ่ะประมาณนี้เอออีกอย่างหนึ่งนะครับธนูครับ แหกไว้แล้วครับ patch นี้เป็น patch ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกห้าบวกอ่าอัตราการสำเร็จ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ธนูทลายสี่ผมแหกไปแล้วครับเพราะว่าผมต้องการจะบวกห้าเพื่อที่จะเปลี่ยนคลาส <laughs> ทำเปลี่ยนคลาสธนูเป็นจากร้อยหนึ่งร้อยเป็นร้อยสิบนะครับเออแหกไปเรียบร้อยอ่ะไม่เป็นไร อ่ะต่อมาไปว้าไปที่กระต่าย อ่าแมปเมืองโบราณครับ yulgang โบราณไป เราก็ไปรับ quest ที่อ่าที่ตรงสระน้ำนะครับอ่าไปรับที่กระต่ายเอาคลิกที่ map ไม่ได้ด้วยอ่า ไม่เป็นไรวิ่งไป อ่า ยืนยันภารกิจ อ่า ตัว ตัว quest ตัวนี้นะครับ อ่า รวบรวม อ่า ดาวแห่งความทรงจำ อ่า รับ quest ตรงนี้ รับเสร็จแล้วก็มาส่งนะครับ วันหนึ่งเนี่ย อ่า ไม่ใช่ วัน วันหนึ่งเนี่ย มัน มันจะใช้ในการส่ง ห้าสิบ ชิ้น แต่เราสามารถฟาร์มได้ หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ แล้วก็เอามาส่งที่ตรงนี้ เมื่อเราส่งแล้วเราจะได้ อ่า ป้ายมา หนึ่ง ป้ายนะครับ สะสมให้ครบ ห้า ป้าย เราจะเอา เอาป้ายนั้นไปแลกไอ้กล่องพวกนี้มาได้นะครับ อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแลกกล่องแบบ เอส พี นะครับ เราต้องใช้เงินอีก สอง สองร้อย เอ็ม ในการเอาไปแลกนะครับ อ่า ประมาณนี้ เออ พูดถึงเงิน สองร้อย เอ็ม ตอนนี้นะครับ เลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า แล้ว ผมยังไม่ได้เปิด skill เซียนเลยครับ <laughs> คือ คือเขาค่าเปิด skill เซียนน่ะ มัน มันคือ ห้าร้อย เอ็ม ครับ ผมมีไม่ถึง เออ จน หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วเนี่ย แล้วก็ เออ อีกเรื่องหนึ่งคือ สมมุติเปิด skill เซียนแล้วใช่ไหม ถ้าเราต้องการที่จะอัพ skill ให้มันเป็น สิบทับสิบ อะครับ อ่า ตัวแม่รู้สึกจะใช้หินยุทธทั้งหมด เก้าสิบ ก้อน แล้วก็ค่าพิชิต สิบล้านแปดแสนนะครับ อ่า ประมาณนี้ ซึ่งไม่รีบนะครับ เดี๋ยวหินยุทธผมมีทั้งหมด สี่สิบแปด ขาดอีกต้อง สี่สิบ ก้อนนะครับ ซึ่ง ก็อีกสักพักหนึ่ง อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง อ่า มาลองฟาร์มมอนแถวๆนี้ดูนะครับ ว่ามันจะมีอะไร drop ไหม ผมจะลองตีมอนที่มันเลเวลน้อย น้อยกว่าผมดูนะครับ อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ลองดู มีอะไร drop ไหม อ่า เดี๋ยวนะ อะไรสักอย่างหมด อ๋อ โอเค ไปติ๊กให้มัน warp กลับเมืองไว้ โอเค เดี๋ยววิ่งไปใหม่แป๊บหนึ่งครับ อ่า โอเค เมื่อกี้ผมแวะไปซื้อโสมมาด้วยนะครับ เพราะว่า map นี้ไม่สามารถใช้บอทมังกรได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังเรื่องยาหมดด้วยนะครับ อ่า โอเค อ่า skill ไหนที่มันยิงแล้วแบบตายเลย อ่า อันนี้ตายไหม อืม โอเค ตอนนี้โกรธอยู่นะครับ เลยยิงแล้วตายเลย คือ คือเหมือนผมได้ยินมาว่าเวลาเพื่อนเพื่อนผมบอกมาว่าเรา เราสามารถฟาร์มตัวพวกเนี้ย แล้วก็ได้ item ได้ด้วยนะครับ เออ ไม่ ไม่จำเป็นต้องบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่ ไม่ชัวร์ว่ามันจริงหรือเปล่านะ ผมก็เลยลองมาตีดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีสัก สิบ นาทีดูนะครับ ว่ามันมีอะไร drop หรือเปล่า อ่า เพื่อนๆ ไม่ถึง สิบ นาทีครับ เพิ่งผ่านไปแค่ หนึ่ง นาทีนะครับ ผมได้รับ อ่า นี่มาแล้ว ดวงดาวแห่งความทรงจำนะครับ แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มมอนที่มีเลเวล บวกลบสิบตามที่ทาง จี เอ็ม บอกนะครับ เออ หรือถ้า จี เอ็ม ดูอยู่ก็อันนี้คือ bug นะครับ หรือเปล่า ผมขอเรียกมันว่า bug แล้วกันนะ เพราะคุณบอกว่า อ่า ต้องเลเวลบวกลบสิบเท่านั้น แต่ผมมาตีแล้วเนี่ย เออ มันเนี่ย มอนเลเวลหกสิบเอง แต่ผมได้ของอ่ะ เออ อ่ะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมฟาร์มให้ครบอ่า ห้าสิบชิ้นก่อนละกันแล้วเดี๋ยวผมเอาไปส่ง quest ให้ดูนะครับรอสักสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะเพิ่ม skill หน่อย ตายไหมไม่ตายอ่ะอีก skill หนึ่ง อ่ะโอเคอันนี้ตาย อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอปล่อยคลิปยาวไหลยาวๆไป อ่าตอนนี้เราก็เก็บได้ครบห้าสิบอันนะครับคือ ห้าสิบทับหนึ่งร้อย อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะวิ่งไปส่งกันดีกว่านะครับ ซึ่งไอ้ quest ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรากดยันโยกังเนี่ย เวลาส่งเนี่ยเราจะได้ป้ายมาสองแผ่นนะครับซึ่ง อ่าผมไม่ชัวร์ว่ามันทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะคือสมมติเรากดยันโยกังตอน อ่าสัก อ่าห้าโมงเย็นของวันที่สิบแปดนะครับ วันที่สิบแปดเนี่ยเราส่ง quest ไปแล้วเราได้ป้ายมาสองแผ่น และและยันโยกังอ่ะมันยังมีอายุเหลือถึงห้าโมงเย็นวันที่สิบเก้าถูกไหมวันที่สิบเก้าก่อนก่อนถึงห้าโมงเย็นอ่ะถ้าเรา ทำ quest แล้วเราเอาไปส่งอ่ะเราจะได้ป้ายอีกสองแผ่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเท่ากับว่าถ้าทำแบบนั้นอ่ะเราใช้ยันโยกังหนึ่งอัน เราจะได้ป้ายมาทั้งหมดสี่แผ่นนะครับเออแล้วก็รอวันถัดไปเข้าไปฟาร์มใหม่แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับเออมันก็จะใช้เวลาแค่อ่าเรากดยันโยกังอันเดียวอ่ะเออแล้วเราก็ทำสามวันเราก็จะได้ของนะครับประมาณนี้เออถ้าถ้าจะกดต่อก็ได้แต่ไม่กดคือใช้เวลาสามวัน แล้วก็เอามาส่ง quest ที่อ่า กระต่ายอายุสิบเจ็ดปีนะครับรวมรวมรวบรวมดวงดาวแห่งความทรงจำ เรียบร้อยครับได้ป้ายมาแล้ว อ่าโอเคไอ้ป้ายตัวนี้นะครับถ้าสะสม อ่าสะสมครบ ห้าป้ายเอาไปแลกกล่อง เอส พี ที่เสียสองร้อยหรือแลกธรรมดาก็ได้นะครับแนะนำแลกเป็นกล่อง เอส พี นะครับกล่องสีทองเออ มันจะมีโอกาสได้อ่าของค่อนข้างดีนะครับดีกว่าผมผมเห็นเขาเปิดกันอ่ะกล่องทองได้ของดีกว่านะครับเออ อ่ะ ต่อมานะครับเรามาลองเปิดกล่องกันดีกว่านะครับว่า มันจะมีโอกาสได้ประดับตามที่เขาพูดหรือเปล่านะครับซึ่งกล่องผมก็มีอยู่แค่สามใบเนี่ยนะครับเพราะว่าอ่า login ได้แค่นั้น <laughs> แจกตอนเที่ยงในเวลาทำงานที่ไม่ได้อยู่บ้านอ่ะอย่างน้อยเราก็มีหนึ่งอันมาทำคลิปวะ <laughs> อ่ะโอเค มาเราเรามาลองเปิดกันเลยเริ่มที่กล่องเงินก่อนครับไปชัวร์โอ้ยแมวกวักนั่นไง ผมว่าแล้วทำห้าวันได้แมวกวัก อืมอ่ะอีกอันนึงชัวร์ ยันสิบห้า อันนี้คุ้ม เดี๋ยวได้ไหม เฮ้ยลองตั้งร้าน ยันสิบห้าผมผมไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับว่าว่าของชิ้นไหนมันเดลได้มั่ง เออไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ทำ ทำบวกหกแล้วกันนะเออตอน ตอนร้อยยี่สิบเดี๋ยวผมจะทำอาวุธบวกหกนะครับทลายสี่ทลายห้าอะไรก็ว่าไป มาต่อ อึ๊บอือหือ เกลือครับก็ก็ไม่ถือว่าเกลือมากนะครับก็อย่างน้อยก็ได้ยัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้เออมันมันมันก็เขียนอยู่นี่หว่า <laughs> นะโอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม อ๋อไอ้ quest quest เมืองโบราณอ่ะมันมันมีอายุอ่าทำสามารถทำได้ถึงวันที่แปดธันวานะ ไปละ